สวัสดีค่ะ พบกับสวนผักชีวิตวิถีใหม่นะคะ วันนี้วันที่ 7 เมษายนเราอยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ภารกิจของเราวันนี้นะคะ ก็คือเตรียมดินลงเข่งนะคะ เพื่อที่จะปลูกฝรั่งแล้วก็มะนาวค่ะ เราทำจริงจังกันมากนะคะ ทุกคนไม่ได้ทำแบบเล่นๆนะคะ เพราะว่าเราต้องการพึ่งตนเองให้มากที่สุดในอนาคตนะคะ เราจะวางแผนกันก่อนเกษียณนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่เผาถ่านเก่าของพ่อนะคะ ซึ่งจะมีเศษถ่านร่วงอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปผสมดินปลูกกันนะคะ
โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเตรียมดินลงในเข่งนะฮะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้วันนี้ก็คือจะมีกระถาง นะฮะ อันนี้เป็นกระถางไซส์เบอร์ประมาณเบอร์ 10 นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 10 นิ้ว แล้วก็อันนี้เบอร์ประมาณ10 12 หรือ 14 นิ้วนะฮะ จะใช้มารองก้นเข่งนะครับ ส่วนอันนี้เป็นขุยมะพร้าวสับ นะครับ เป็นขุยมะพร้าวสับเดี๋ยวจะมาแกะเทไปตรงนี้เลยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น กองที่พ่อเขาเผาถ่านไว้ นะครับ มันก็จะมีเศษซาก ผงถ่านซึ่งเป็นประโยชน์กับเอามาบำรุงดินนะครับ ช่วยในเรื่องของการกักเก็บความชื้นนะครับ แล้วก็ยังมีประโยชน์ในเรื่องของการ ป้องกันการเกิดเชื้อราในดินได้ด้วย ส่วนเข่ง อันนี้ที่เราเลือกมาเนี่ยก็จะมี ไซส์เบอร์ประมาณ50 เซนได้มั้งอันนี้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ประมาณ 70-80 เซนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันนะครับ เป็นเซลล์ หรือทำงานบริษัทก็จะไม่เหนื่อยแบบนี้นะครับ ไม่เหมือนทำเกษตรเหนื่อยมากเลย แต่มันเหนื่อยท่ามกลางรอยยิ้มครับ และเสียงนกเสียงไม้ พร้อมเครื่องดนตรีหลากชนิดได้ยินไหมครับ เสียงลมพัดใบไม้ชอกแชกชอกแชก เสียงนก เสียงจิ้งหรีด เห็นเหงื่อออกแบบนี้แต่มันรู้สึกเย็นทั้งกายเย็นทั้งใจนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้มาสัมผัสดู วิถีเกษตร ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการทำไม้ปักหลักในเข่งนะครับ อันนี้เป็นไม้ไผ่ที่นานะครับ เราก็ตัดลำยาวมานะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแบ่ง เป็น8เสี้ยวนะครับ เพราะว่าลำค่อนข้างใหญ่ นะฮะ ฝรั่งหงเป่าสือเนี่ยนะครับ เป็นกิ่งตอนที่ชำใส่ถุงไว้ ลงไปในเข่งที่เราเตรียมดินไว้แล้ว ซึ่งภายในเข่งเนี้ยด้านล่างเราจะรองด้วยกระถาง ดำนะครับ เพื่อให้ ดินมันโปร่งนะครับ เพราะว่า พืชตระกูลฝรั่งเนี่ย มันมีรากอากาศด้วยนะครับ ถ้ารากมันได้รับออกซิเจนเนี่ยก็จะได้ทำให้รากเขาเดินดีโตไวนะครับ ทีนี้เวลาเราใส่ไปเนี่ยเราก็กะว่าให้ตัว ดินเดิมเนี่ยเสมอปากเข่งพอดี อันนี้แสดงว่ามันเตี้ยไป ถ้าเตี้ยไปเราก็เอาดินกลบไปนิดนึง นะฮะ ครับเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าประวัติความเป็นมาที่ทำให้เราอยากปลูกฝรั่งพันธุ์หงเป่าสือนะฮะ คือเราก็ได้ศึกษาเรื่องของการทำโคกหนองนามา 2-3 ปีแล้วล่ะ แรกเริ่มเลยเราก็มองว่าเราอยากปลูกป่าอย่างเดียว นะแล้วก็ ปลูกพวกไม้ป่า5ระดับอะไรพวกนี้แหละ ก็ตามที่เราดูคลิปโคกหนองนาทั่วไป แต่พอเราได้ไปเจอคลิปของอาจารย์รัฐพลท่านเป็นอาจารย์ภาควิชาเกษตรอยู่ที่ เกษตรบางเขน นะครับ ท่านพูดถึงการปลูกผลไม้ ยืนต้นในเข่ง ประโยชน์ของมันก็คือ มันมีความคล่องตัวในการย้ายสถานที่ในการปลูกได้นะครับ แล้วก็ใช้พื้นที่น้อย แล้วก็สามารถคุมการออกดอกออกผลได้นะฮะ คุมการให้น้ำได้ การให้ปุ๋ยได้ ซึ่งตรงนี้มันเหมาะกับ การทำเกษตรในยุคปัจจุบันซึ่งมีความคล่องตัวสูง แล้วเผอิญวันนั้นนะท่านพูดถึงฝรั่งพันธุ์หนึ่งก็คือพันธุ์หงเป่าสือ ซึ่งท่านพูดถึงดัชนีชี้วัดเลยว่ามันมีความหวานกี่บลิกกี่บลิกนะครับ ซึ่งเราฟังแล้วมันมีเหตุผล รองรับว่าเอ้ยทำไมมันต้องพันธุ์นี้ นะครับ ซึ่งอาจารย์บอกว่าตอนนี้มันกำลังมาแรงไอ้เจ้าพันธุ์หงเป่าสือเนี่ยซึ่งมันมีความหวานอมเปรี้ยวมีความกรอบความนุ่มกำลังพอดีนะ ถึงได้ไป search หาข้อมูลว่าเอ้ยเราจะหาพันธุ์นี้ได้จากที่ไหนสรุปก็ไปเจอที่บ้านแพ้วสมุทรสาครนั่นเอง ก็เลยวิ่งไปซื้อกิ่งพันธุ์มานะฮะแล้วก็มาลองปลูกลงในเข่งดูบ้าง ก็เดี๋ยวอีกสัก 8 เดือนไม่เกิน 10 เดือนเราคงได้เห็นผลของมันนะฮะว่าหน้าตาจะเป็นไงรสชาติจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้ตอนนี้เราก็ยังอยากกินฝรั่งพันธุ์นี้อยู่เราก็เลยสั่งทางออนไลน์มาลองชิมดูก่อนนะครับ อ่ะผลไม้มา หวานอมเปรี้ยว กรอบนอกนุ่มใน มีกลิ่นหอม ให้3 บาทเลยครับ